กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ถนนเศรษฐาธิราชกับแผนการบูรณะปฏิสังขรณ์หอพระแก้ว ซึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะจะถูกอัญเชิญมาไว้ที่พระบรมมหาราชวังของไทย แต่หอพระแก้วในนครหลวงเวียงจันทร์ก็ยังคงมีคุณค่าและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนับเป็นเพื่อนบ้านชาวอาเซียนที่มีความใกล้ชิดและมีประวัติศาสตร์ของชนชาติร่วมกับสยามประเทศมากมายโดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมและศาสนาโดยหนึ่งในจุดร่วมสำคัญคือพระคู่บ้านคู่เมืองที่ในอดีตเคยประดิษฐานอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ต่อมาในปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้คือพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั่นเอง กว่า 230 ปีที่แท่นในหอพระแก้วนครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นเพียงแท่นที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตถึงกระนั้นรัฐบาลลาวก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้เอาไว้ โดยในอดีตหอพระแก้วมรกตเป็นส่วนหนึ่งของพระอารามหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้างหรือว่าลาวในปัจจุบันโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชมีพระประสงค์ให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2108 เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่ได้อัญเชิญมาจากนครเชียงใหม่อาณาจักรล้านนา ต่อมาล้านช้างพ่ายศึกให้กับสยามประเทศซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสยามในฐานะเจ้าอาณานิคมในสมัยนั้นอัญเชิญพระแก้วมรกตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของนครเวียงจันทร์ไปประดิษฐานที่กรุงเทพตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2322 จนถึงปัจจุบัน ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2556 ที่ผ่านมา รัฐบาลลาวประกาศแผนการบูรณะปฏิสังขรณ์หอพระแก้วเกือบทั้งหมด เนื่องจากชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ซึ่งการบูรณะในครั้งนี้อาจต้องใช้เงินมากถึง 7,000 ล้านกีบ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 28 ล้านบาท และเป็นการซ่อมแซมครั้งแรกในรอบ 20 ปีซึ่งโครงสร้างที่ชำรุดมากที่สุด คือกระเบื้องมุงหลังคา เป็นกระเบื้องเก่าที่เสียหายมากกว่า80%ขณะที่ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภายในก็ผุกร่อน เลือนลางจนไม่อาจคาดเดาเรื่องราวได้ เหตุผลหลักของการปฏิสังขรณ์หอพระแก้วนอกจากดำรงไว้ซึ่งประวัติศาสตร์ของชนชาติลาว การปรับปรุงยังส่งผลดีต่อการท่องเที่ยว เพราะปัจจุบันหอพระแก้วไม่ได้มีสภาพเป็นวัด แต่เปลี่ยนเป็นหอพิพิธภัณฑ์ ใช้เก็บพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง ที่มีพุทธลักษณะงดงามหลายองค์ รวมทั้งโบราณวัตถุล้ำค่าอีกเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนนครหลวงเวียงจันทน์โดยเฉพาะคนไทย นิยมเดินทางไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ แม้เกิดสงครามระหว่างล้านช้างและสยาม แต่ปัจจุบันทั้งสองชาติก็กลายเป็นพันธมิตร เป็นเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศอาเซียน ไม่ได้อยู่ร่วมกันในฐานะประเทศอาณานิคมอีกต่อไป นอกจากหอพระแก้วแล้วบริเวณโดยรอบถนนเศรษฐาธิราชก็ยังเต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ อาทิหอคำ ซึ่งปัจจุบันเป็นทำเนียบประธานประเทศ ขณะที่เยื้องกันบนอีกฟากของถนน เราจะเห็นวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นอารามเก่าแก่เพียงแห่งเดียว ที่รอดพ้นจากการเผาทำลายของกองทัพสยามโดยในช่วงปี 2551 ถึง 2552 ที่ผ่านมา ทางการได้ฟื้นฟูบูรณะหอไตรวัดศรีสะเกษที่มีสภาพทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นการร่วมฉลองครบรอบ 450 ปี ในการก่อตั้งนครหลวงเวียงจันทน์และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ไม่ต่างกับเกาะรัตนโกสินทร์ของประเทศไทย ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นนโยบายทางการทูตในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและเวียดนามค่ะ
สัมพันธ์ไทยเวียดนามเนี่ยมีพัฒนาการไปในทางที่เป็นทางบวกเนี่ยมากนะครับ เราเนี่ยเป็นประเทศ ในอาเซียนประเทศแรกที่เขา มีความสำคัญที่เป็นลักษณะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยโดยมี 5 ด้านหลักๆเนี่ยแต่มันก็ถือว่าครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม เรื่องความร่วมมือทางการศึกษาวิชาการนะครับต่างๆเนี่ยมันรวมอยู่ในนี้หมด สิ่งที่ทางสถานทูตเอง แล้วก็หน่วยงานไทยที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยพยายามที่จะส่งเสริมให้มีมากขึ้นเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องความเข้าใจกันในเรื่องของวัฒนธรรมของเราสองประเทศที่อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างหลายๆอย่างก็คล้ายคลึงนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่ยังต่างกันอยู่มาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ทำให้ความเข้าใจหรือความไม่เข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันลดลงนะครับ ก็จะทำให้ ส่งผลกับ ความสัมพันธ์ในด้านอื่นๆโดยเฉพาะการสร้างความนิยมไทยนะครับความนิยมไทยในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าการที่เขาจะนิยมใช้สินค้าไทยบริโภคอาหารไทย บริโภคผลไม้ไทยต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนแล้วคือทางหน่วยงานไทยทั้งหมดที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยก็ได้พยายามที่จะ ดำเนินการเพื่อให้เกิดผลครับ
และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชาวอาเซียน ส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และกลับมาพบกันนะคะกับรายการ Asean Vision เป็นประจำทุกวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทาง Media News Channel ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน ลากันไปเช่นเคยด้วยเกร็ดอาเซียน สวัสดีค่ะ
ชาวลาวแต่งกายมิดชิดถึงแม้อากาศจะร้อน ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงควรหลีกเลี่ยงการสวมใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยผิวเนื้อมากเกินควรนะคะ